สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ 21 Shotgun ข่าวสั้น 8 นาทีนะครับเย่ ก็วันนี้นะเป็นประจำวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับก็เหมือนเดิมเลยมีเรื่องราวมากมายหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจมากๆเดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามกันได้ในคลิปเลยแล้วกันเนาะแต่ก็เหมือนเดิมเนาะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ PK24 นะพี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเดิมพันก็สามารถแอดไลน์นะครับไปได้เลยที่ @pk24 นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน จะใช้คำว่ายังไงดีต้องบอกว่าในวันนี้นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของจำนวนข่าวเนี่ยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ในรายละเอียดของแต่ละข่าวเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากนะครับมากันที่เรื่องแรกเลยดีกว่านะซึ่งก็คงไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจไปมากกว่าเรื่องนี้อีกแล้วนะเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยออกมาว่าบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับนะเขาได้มีการประชุมกันแล้วก็ให้โหวตกันว่า จะมีทีมไหนบ้างไหมที่จะคัดค้านการแบนให้ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับนะไม่สามารถเซ็นสัญญายืมตัวกับนักเตะจากสโมสรพันธมิตรเดียวกันได้ แปลกันง่ายๆก็คือพรีเมียร์ลีกถามทุกทีมว่าเฮ้ย พวกเองเราเนี่ยจะแบนนะถ้าหากว่าใครที่ยืมตัวนักเตะในเครือกันเองเนี่ยเราจะแบนนะพวกนายเนี่ยมีใครที่ไม่เห็นด้วยบ้างกับการแบนในครั้งนี้นะครับซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยนะมันก็ทำแม่งนึกออกไหมมันก็คนมันก็คงจะแบบเอ้ยก็คงจะไม่ได้หรอกแต่เชื่อหรือไม่นะครับว่าเมื่อวานมีถึง7ทีมนะที่โหวตว่าเฮ้ยไม่ได้คุณห้ามแบนนะคุณห้ามแบนทีมแบบทีมนั้นนะซึ่งใครก็ไม่รู้แหละแต่ห้ามแบนนะมี7ทีมนะครับซึ่งพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันจึงทำให้ไอ้นโยบายตรงนี้นะครับถูกปัดตกไปเพราะว่ามันจะต้องมีจำนวนเสียงที่เห็นด้วยเนี่ยนะครับมากกว่า14ทีม เท่ากับว่าตอนนี้นะครับพอ7ทีมที่โหวตสวนไปเนี่ยก็จะเท่ากับว่ามันเหลือแค่13ทีม นะมันเหลือแค่13ทีมซึ่งล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้เองเลยนะครับมาร์ตินซีเกลอร์เนี่ยก็เพิ่งอัปเดตออกมาว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่7ทีมที่โหวตสวนนะมันกลายเป็น8ทีมแล้วเรียบร้อยเพราะว่ามีเบิร์นลี่อีก1ทีมด้วยนะครับซึ่ง ทั้ง7ทีมนะครับที่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับแต่ว่ามันยังต้องบอกว่ามันยังไม่ official นะมันแค่เป็นการแบบหลุดออกมาว่านะว่ามีใครบ้างนะครับทั้ง7ทีมเนี่ยต้องบอกว่าประกอบไปด้วยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีเอเวอร์ตัน วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นอตติงแฮมฟอเรสต์ พอจะเห็นอะไรไหม ไม่รู้นะ <laughs> นั่นแหละนะครับแต่ว่าทีมเหล่านี้โหวตคัดค้านว่าเฮ้ยคุณจะไปลงโทษเขาทำไมเขาจะยืมนักเตะจะในเครือตัวเองก็ปล่อยเขาไปเถอะหน้าคุณจะไปลงโทษเขาทำไมนะครับซึ่งก็เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายในโลกออนไลน์นะครับว่าแบบเฮ้ย มันแบบ มันไม่ได้นะมันไม่ควรทำนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เมื่อคุณโหวตคัดค้านกันแบบนี้ ก็จะเท่ากับว่าคุณจะสามารถมีการซื้อขาย มีการยืมตัวนักเตะในเครือเอง ในเครือเดียวกันได้นะครับ ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเลยก็คือนิวคาสเซิล มกราไปยืมตัวรูเบนเนเวสเอามาเลย ทั้งๆที่แม่งก็คือเป็นเจ้าของเดียวกันอะแต่เหมือนกับว่าเอา รูเบนเนเวสเนี่ยไปอยู่ทีมน่าจะอัลฮิลาลใช่ไหมอยู่อัลฮิลาลแล้วก็ ยืมมาจากอัลฮิลาลโดยตรงเลยทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยไม่ต้องเสียอะไร ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายลงบัญชี ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ว่าแบบเฮ้ยเราเสียเงินก้อนเยอะให้วูฟเพื่อไปเอาเนเวสไม่ต้อง เพราะว่าค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยจะไปตกอยู่กับอัลฮิลาล ใช่ไหมแล้วเขาก็ลงในบัญชีแค่ว่าค่ายืม ซึ่งก็อาจจะไม่มีก็ได้เพราะแบบก็คนกันเอง ซึ่งก็ถือว่าเหมือนกับว่ามันก็เป็นการแบบหลบหลีกเลี่ยงหรือเปล่าในแง่ของ financial fair play ด้วย ซึ่งก็ นะก็ต้องมารอดูกันว่ายังไงนะครับ แต่ว่าหลังจากที่พอโหวตกันแบบนี้แล้วเนี่ย ไม่เห็นด้วยมากๆเลย นะครับ ไม่เห็นด้วยมากๆเลย แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะที่ว่าทีมเราอาร์เซนอลนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน 13 ทีม ที่บอกว่ามึงแบนเลย ห้ามใครทำแบบนั้นมึงแบนไปเลยนะครับ นะอ่ะทุกคนมีความเห็นยังไงบ้างต่อเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับนะ แต่ว่าอ่ะมากันที่ข่าวต่อไปนิดนึงนะครับ ถึงแม้นะว่าเมื่อกี้เราจะได้มีการยกตัวอย่างนะกับรูเบนเนเวสใช่ไหมซึ่งที่พูดถึงเนเวสเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเคสที่ใกล้เคียงแล้วก็ชัดที่สุดหลายหลายคนน่าจะพอเห็นภาพนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เทปเดฟของเรานะเดวิดออนสตีนนะครับเขาก็ออกมายืนยันนะบอกว่า เนเวสเนี่ยจะไม่ออกจากอัลฮิลาลนะครับนะในช่วงมกรานี้แน่นอน ซึ่งออนสตีนเนี่ยก็เป็น tier หนึ่งอยู่แล้วเราก็ทราบกันดีใช่ไหมแล้วเขาก็ออกมาพูดแบบนี้ก็แปลว่า เนเวสจะไม่ย้ายไปไหนแน่ๆเลย ซึ่งก็ไอกรณีที่เราแซวกันที่เรากังวลกันว่าแบบ นิวคาสเซิลจะใช้ทางซอกแซกซอกแซกซิกแซกเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ยเทพเดฟก็ต้องบอกว่าคงไม่มีนะครับ แต่ก็อีกอ่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ไหมอะไรเกิดขึ้นได้ แล้วยิ่งมีการโหวตแบบเมื่อคืนด้วย นิวอาจจะแบบ เอ้า โหวตกันแบบนี้แล้วนี่ เอาทางสะดวกเด้เนเวส come on <laughs> ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป นะครับนะ แล้วก็เรายังคงอยู่กันที่ซาอุดิอาระเบียเหมือนเดิมฮะ โอ้โห วันนี้มาทัวร์ ตะวันออกกลางกันนะครับ ล่าสุดนะ ในปีหน้านะครับเนี่ยปีหน้าเนี่ยนะครับที่ซาอุเนี่ยนะครับเขาจะมีการจัด ฟุตบอลการแข่งขันแมตช์พิเศษนะครับนะในรายการ The Last Dance นะครับ โดยใน The Last Dance เนี่ยนะครับก็จะมีการแข่งกีฬาต่างๆ มากมาย ฟุตบอลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับฟุตบอลเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่ง เกม สำคัญเนี่ยนะครับที่เขาเลือกมาก็จะเป็นการพบกันระหว่างอัลนาเซอร์กับอินเตอร์ไมอามี่หรือเรียกได้ว่าเป็นการเจอกันอีกครั้งหนึ่งระหว่าง โรนัลโดกับเมสซี่ก็ต้องบอกว่า ก็ยังขายได้เสมอนะชื่อของโดแล้วก็เมสซี่นะครับแม้ว่าปัจจุบันทั้งคู่อาจจะไม่ได้อยู่ในจุด peak เหมือนเดิมแล้วก็ตามแต่ว่าด้วยบารมีต่างๆที่สั่งสมกันมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า พอตัวอยู่แล้วนะครับอย่างเนี่ย The Last Dance พอประกาศออกมาแบบนี้ปุ๊บคนก็โอ้โหตื่นเต้นกันน่าดูนะครับทั้งโดและเมสซี่นะก็มารอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกับ การเจอกันในครั้งนี้ <laughs> นะครับ ทีนี้มากันที่ทีมเราหน่อยดีกว่าทุกคนกลับมาที่อังกฤษแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะ บรรดา นักเตะทีมเรานะครับคนที่ไม่ได้ไปติดทีมชาติอะพวกแบบเนี่ยมาร์ตินโอเดการ์ดริดเนลสันเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเบนไวท์อะไรแบบนี้นะครับนะก็ได้มีการกลับมาซ้อมกันบ้างแล้วนะครับนะที่ลอนดอนโคนี่นะครับแต่ว่าการซ้อมในครั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเรียกบรรดาเด็กๆดาวรุ่งขึ้นมาซ้อม เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าทีมชุดใหญ่ไม่อยู่กันหลายคนไงไปติดทีมชาติกันนั่นนู่นนี่นะครับทำให้อาร์เตต้าในรอบนี้เรียกเด็กขึ้นมาเต็มเลยแต่ก็ นักเตะชุดใหญ่เนี่ยก็ยังมีอยู่เยอะเหมือนกันอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้เนาะมีทั้งโอเดการ์ดมีทั้งเนลสันเอ็ดดี้นะครับส่วนในทีม U21 เนี่ยนะครับที่เขาขึ้นมาเนี่ยคนที่แบบดังๆหน่อยที่หลายคนน่าจะรู้จักก็ วอเตอร์ใช่ไหมเรลวอเตอร์ชาลซาโกจูเนียร์เจมี่โกเวอร์นะครับจอสนิโคลัสคานยอตเอ็ดเวิร์ดแจ็คเฮนรี่ฟรานซิสก็จะเป็นแก๊งที่แบบดังๆเหล่านี้ก็ขึ้นมา ซ้อมด้วยกันนะครับก็อ่ะน่าสนใจน่าสนใจแล้วก็อย่างในภาพนี้ผมเห็นว่าเท่ดีก็เลยเอามาให้ดูกัน ก็จะเป็นภาพที่เหมือนกับว่าโอเดการ์ดเหมือนแต่งตัวเหมือนเป็นสตาฟโค้ชอะ <laughs> ซึ่งโอเดการ์ดแม่งก็คือทรงโค้ชคนต่อไปของ วงการฟุตบอลน่ะถ้าเกิดมันเลิกเล่นผมว่าแม่งก็คงจะเป็นโค้ชต่อทรงแม่งเหมือนโค้ชจัดเลย นะครับนะกับโอเดการ์ดเนาะ แล้วก็อ่ะนิดนึงนะครับวันนี้ตอนนี้ที่อัดคลิปเนี่ยนะครับเป็นเวลา 7 โมงเป๊ะแล้วเดี๋ยวตอน 7 โมงครึ่งเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงนะจะมีบอลดูกันนะครับทุกคนใครว่างๆเนี่ยอยากดูบอลก็ดูกันได้นะจะเป็นการพบกันระหว่างบราซิลกับอาร์เจนตินานะครับซึ่งบราซิลในวันนี้เนี่ย 3G ของเราลงครบเลยนะทั้งกาเบรียลมากาเยสเชซุสแล้วก็มาร์ติเนลลี่นะครับโดยมาร์ตี้เนี่ยกลับมาเล่นปีกซ้ายแล้วนะครับหน้าเป้าเป็นเชซุสอย่างที่บอกไปเลยว่าเกมก่อนที่เอาไปเล่นหน้าเป้าเนี่ยเพราะมันจำเป็นมันไม่มีตัวถ้าเกิดมันมีตัวอื่นกลับมาเนี่ยมันก็ต้องกลับมาเล่นเป็นปีกซ้ายแบบนี้แหละมาร์ตี้แต่ตำแหน่งที่ดีที่สุดคือปีกซ้าย นะครับนะ ก็อ่ะมารอดูกันว่าวันนี้ 3G ของเราจะมีผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับก็ติดตามกันได้เด้อ โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตอนเย็นเหมือนเดิม 1 ทุ่มตรงนะวันนี้จะกลับมาไลฟ์สดแล้วนะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> ต้องบอกเลยว่ายังไม่รู้ฮะยังคิดไม่ออกอะ <laughs> เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันนะครับนะโอเควันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเจอกันตอนเย็นครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย